เอ๊ะโยโย่มีอะไรเหรอ
พี่แคนดี้ ฉันโทรหาพี่ไม่ติดเลย ก็เลยลองเสี่ยงมาที่นี่ดู
เออเข้ามาก่อนสิ อืม ว่าจะโทรหาเธออยู่เหมือนกันนะ ยังจำเรื่องตอนวันเกิดเธอได้หรือเปล่าล่ะ
จำได้ค่ะ วันนั้นเราแจ้งตำรวจไปแล้วนี่คะ หลังจากนั้นก็ไม่มีข่าวอีก
เมื่อกี้ตำรวจเพิ่งโทรหาฉันบอกว่าเจอตัวการแล้ว
เฮ้ยจริงเหรอคะ
ใช่
ใครคะ
เกาหลาง
เกาหลาง
อืม
ฉันไม่เคยเกี่ยวข้องกับเขา ทำไมเขาต้องทำแบบนั้นด้วย
ตอนนั้นพวกเธอยังไม่แต่งงานกันนี่เขาไม่ใช่เหรอที่แฉเรื่องงานแต่ง ฉันว่าเขาคงไม่เจอข้อมูลอะไรใหม่ก็เลยทำอย่างอื่นเพื่อขู่เธอให้กลัวนะสิเธอจะได้ถอยไปเอง แต่เขาไม่รู้ว่าพวกเธอสองคนดันรักกันจริงๆ
ทำไมเขาถึงตามกัดอี้หานไม่ปล่อยเลย พี่แคนดี้ พี่แคนดี้
ฮะ อ๋อ ฉันเองก็ไม่รู้เหมือนกัน อาจมีเหตุผลที่ไม่มีใครรู้ก็ได้นะ แต่ไม่ว่าจะเพราะอะไร ก็ไม่ใช่เหตุผลที่เขาจะทำแบบนั้นก็ได้นี่
งั้นเราจะเอายังไงกันดีอะคะ
ตามกฎหมายแล้วตอนเธอถูกลักพาตัวไปที่บ้านหิมะตำรวจก็มีหลักฐานพอที่จะสืบสวนได้แล้วเรื่องนี้น่ะเธอเป็นเหยื่อไว้ฉันจะให้เธอเซ็นเอกสารมอบอำนาจเราจะได้ฟ้องเขา
ได้เลยค่ะ คนอย่างเขาสมควรโดนลงโทษซะให้เข็ด
อืม
อ๋อจริงสิพี่แคนดี้
อืม
ทนายเรานี่ เก่งไหมคะ
เก่งสิเราทำงานด้วยกันมาเกินสิบปีแล้ว
ฉันแค่อยากรู้ว่าถ้าเราฟ้องซุนชิงชิงข้อหาหมิ่นประมาทเราจะชนะไหม
ยากมากฉันลองปรึกษาทนายแล้วเขาบอกว่าคดีแบบนี้ฝ่ายโจทก์ต้องนำหลักฐานมาแสดงถ้าอยากจะฟ้องเธอจริงๆต้องหาหลักฐานพิสูจน์ว่าสิ่งที่เธอพูดไม่ได้เกิดขึ้นจริงเลยแต่ตอนนี้เรายังหาหลักฐานไม่ได้เลยสิ
ถ้าฉันหาหลักฐานได้ว่า นี่เป็นการสมคบคิดอย่างแนบเนียนแล้วคะ
จะพิสูจน์ยังไงล่ะ นอกจากเรื่องรูปล่าสุดแล้ว พวกนั้นก็ไม่ได้ทำอะไรแล้วนี่ สองคนนั้นก็แค่ใช้ลูกเล่นบางอย่างแล้วก็โยนทุกเรื่องเข้าด้วยกันเท่านั้นเองเราหาช่องโหว่ไม่ได้ด้วยซ้ำ
จริงๆฉันมาที่นี่เพื่อคุยเรื่องนี้แหละค่ะ จะว่าพวกเขาไม่ทำอะไรเลยก็ไม่ถูกแค่สิ่งที่พวกเขาทำมันเล็กมากเล็กจนเราไม่ทันสังเกต
อืม
ฉันเอารูปให้พี่ดูดีกว่า
อืม